เกิดมาเพิ่งรู้ว่าโลกใบนี้มีมะกรูดหวานที่สามารถทานผลได้ด้วยครับ ปกติเราจะเห็นแต่มะกรูดที่เอามาทำแกงใช่ไหมครับ แต่นี่คือมะกรูดที่กินเหมือนส้มเลย เดี๋ยวทุกคนมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ามันคือมะกรูดอะไรและมันกินได้จริงหรือเปล่า ทุกคนครับนี่คือมะกรูดหวานครับ เพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ยมะกรูดหวานมีใครรู้จักบ้างครับ ตอนนี้แม็กอยู่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะฮะอยู่กับสวนมะกรูดหวานครับ พอดีเราเห็นนะมันน่าแปลกดี เราเลยติดต่อเจ้าของสวนเข้ามานะครับ สวนลุงแจ็คครับ ลุงแจ็คนะ เจ้าของสวนมะกรูดหวานนะฮะลุงแจ็คไม่รู้อยู่ไหนนะ น่าจะทำไร่ทำนาอยู่นะฮะลุงแจ็คครับผมลุงแจ็ค
ครับผม
ลุงแจ็ค
<laughs>
พี่เป็นลูกของลุงแจ็คหรือเปล่าฮะ
เป็นพ่อเขาเอ้ยไม่ใช่เป็นเขาเองเนี่ยฮะ <laughs> ใช่ใช่ครับ
<laughs> ลุงแจ็คเหรอครับ พี่คือลุงแจ็ค
ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้วหลอกผมแล้วเนี่ย
<laughs> คือเรากิน
<laughs>
ผลไม้แบบปลอดสารอยู่ในบรรยากาศที่ดีแบบนี้ฮะและหน้าเลยกระชากไวนิดนึง
โอ้โห
<laughs>
ลุงแจ็คแทนตัวเองว่าลุงแล้วเราจะเป็นอะไรดี <laughs> คือหน้าแบบโอปป้ามากนะอาจารย์แจ็คครับ อันนี้คือมะกรูดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นมะกรูดครับลักษณะภายนอกทุกอย่างมะกรูดเลยแม้กระทั่งใบก็มะกรูดเลย
ก็มะกรูดแหละ ไม่น่าถามเนาะ ลุงแม็กเนี่ยไม่น่าถามเลยนะว่านี่คือมะกรูดหรือเปล่ามันคือมะกรูดจริงๆแต่มันคือมะกรูดหวาน
ใช่ครับ
มันหวานจริงเหรอฮะ
หวานจริงนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ย มันจะมี รสสัมผัสคล้ายๆส้มเช้งเลย
ว้าว
ประมาณนั้นเลย
เดี๋ยวนะ <laughs> เป็นมะกรูดแต่หวานแต่ข้างในเหมือนส้มเช้ง
ใช่ ใช่มีความหวาน
ทุกคน มันจริงหรือเปล่าแล้วอ๋อแต่ใบนี่มันก็มีความคล้ายๆกับส้ม
ใช่ใช่
ทุกคนดูนี่เห็นไหมฮะ
ใช่
ใบคล้ายๆกับส้มเราสามารถเอาเขาไปทำอาหารเหมือนมะกรูดได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับเพราะว่ากลิ่นเขาจะไม่เหมือนแบบนั้น
อืม
เดี๋ยว หลายๆคนเนี่ยมีความเข้าใจผิดนะครับระหว่างมะกรูดหวาน ส้มซ่าพวกนี้เขาจะเถียงกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยส้มซ่าคนเห็นก็บอกส้มซ่า
ครับ อ๋อ
ส้มซ่านี่จะมีลักษณะใบที่อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นสีแบบเนี้ยสีเขียวแบบเนี้ยคือจะเปรี้ยวเปรี้ยวอย่างเดียวเลยส้มซ่าเนี่ยฮะแม้กระทั่งจะให้สุกเป็นสีออกส้มๆเหลืองๆก็ยังมีรสเปรี้ยวหวานอยู่ดีแต่มะกรูดหวานเนี่ยถ้าเป็นสีเหลืองหรือสีออกส้มๆเนี่ยคือหวานหวานเลยไม่มีเปรี้ยวแทรกเลย
ครับ
แล้วก็กลิ่นของเขาใบของเขาก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันกลิ่นแตกต่างกันนี่ครับคุณแม็กลองขยี้ใบลองดมดูครับ
ครับ อ๋อส้ม หอมมาก
ส้มซ่าก็จะอีกอย่างหนึ่งเลยครับ
หอมมากครับกลิ่นไม่เหมือนใบส้มหรืออะไรพวกนี้นะ คือหอมหอมเลยอะฮะมันไม่เหมือนกลิ่นใบส้มที่มันจะมีความฉุนๆหน่อยๆนะฮะเราทานกันยังไงครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวบางคนเผื่อจะเอาไปเปรียบเทียบกับส้มซ่านะฮะเราทานกันยังไงฮะไอ้ต้มมะกรูดหวาน
ใช่ใช่ ก็วิธีปอกก็เหมือนส้มทั่วไปเลยนะครับก็ปาดหัวนะครับแล้วก็
ครับ
ลอกเปลือกเอามีดกรีดนำก่อนแล้วก็ลอกผิวเปลือกออกนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ใช่อันนี้
ให้อาจารย์แพ็คพาไป
สีอย่างนี้อาจจะยังไม่แก่นะครับอาจจะออก สีออกเขียวอ่อนส้มๆเหลืองๆนิดนึงก็จะ
อ๋อ
นั่นคือ เริ่มทานได้นะครับเริ่มทานได้
โอเคแต่อย่างนี้ก็ทานได้ใช่ไหมฮะ
เริ่มทานได้หรือเราจะลองผ่า
เดี๋ยวเรามาลองกัน เราลองแบบนี้กันก่อนดีกว่า
ลองผ่าดู นี่ นี่ข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้เลย เออ
อันนี้เห็นไหมเขาเนื้อเขาเหมือนจะยังแบบไม่เต็มที่
ใช่
มันคือมะกรูดจริงๆนะ
ใช่
กล
เนี่ยครับ
ิ่นก็คล้ายมะกรูดนะฮะ
นี่ครับคุณแม็กบอก
อ๋อ เนี่ยฮะคือกลิ่นคล้ายมะกรูดนะเอาจริงทุกคนกลิ่นไม่เหมือนส้มนะฮะ
ใช่ ใช่
เนี่ยอ่ะให้ตากล้องลองดม
ใช่
กลิ่นมะกรูดเลย
กลิ่นคือมะกรูดเลยครับไม่ใช่กลิ่นของส้มนะฮะ
เขียนมะกรูด ใช่ ใช่
ตัวอย่างตัวผมเองผมไม่เคยกินส้มซ่าส้มซ่าในกลิ่นจะอย่างนี้ไหมฮะ
กลิ่นเขาจะเป็นส้มๆกว่านี้ครับอันนี้คือมันกลิ่นมะกรูดชัดอ่ะ
เอาทุกคนดูเนี่ยเปลือกมันเปาะ
เนี่ยเปลือกมันร่อนง่ายมากเนี่ยนะเนี่ยเหมือนส้มเลย
มันเหมือนส้มเลย
ใช่นี่
เปลือกเหมือนส้มฮะ
ร่อนง่ายมาก
แต่กลิ่นมีความคล้ายมะกรูดครับ ลองชิมแบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ลองชิมใช่ใช่
เหมือนเนื้อเขาจะยังไม่ค่อยไม่
ยังไม่ค่อยจัดเท่าไหร่
เห็นไหมฮะยังดูมีความฝ่อๆหน่อยๆนะฮะเดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ แจ็ค ดูสีหน้าผมดิ ไม่เปรี้ยวเลย
<chuckles>
เฮ้ย
ใช่
ไม่เปรี้ยวเลยฮะ
คือเขาจะไม่มีเปรี้ยวแทรกเหมือนส้มซ่าคุณแม่เคยชิมส้มซ่าหรือยัง
ยังครับ
ส้มซ่าจะเป็นเปรี้ยวๆเลยอ่ะเปรี้ยว
เฮ้ยอันนี้ไม่เปรี้ยวเลยทุกคนหวานอ่อนๆอันนี้คือยังไม่เต็มที่ด้วยนะ
ๆใช่ใช่ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่ง
แต่กินได้แล้วนะ หวานอ่อนๆเดี๋ยวเราไปดูต้นที่อาจารย์แจ็คแนะนำดีกว่านะฮะว่าสุกเต็มที่จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ได้ ไม่ผมไม่แน่ใจ อันนี้จะมากกว่านะนิ่มๆกว่ามันมีช่องว่างมากกว่า
นี่นะฮะต้นนี้อาจารย์แจ็คแนะนำว่าสามารถทานได้แล้วนะฮะ
ครับ
นี่คือสุกกำลังดี
ใช่
วิธีการดูก็คือบีบแล้วมีช่องว่างใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยเราลองเด็ดมาแล้วเราลองปอกเปลือกแบ
อ่า ได้
บส้มนะเพราะว่ารู้สึกว่าเปลือกมันจะร่อนง่ายนะฮะ
ครับ ครับ
นี่ไง
นี่
ทุกคน
ใช่ ว้าว
เฮ้ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะหน้าตาของเขานะฮะ
เนี่ยอันนี้เหมือนจะแก่ไปเห็นไหมครับเนี่ยแต่ว่าตรงนี้จะสั้นได้
อ๋อ
เราต้องดูเรายังเช็คสีจังหวะมันไม่ได้
ด้วยอาจารย์แจ็คเขาปลูกแบบว่าออร์แกนิกด้วยนะทุกคนนะ
ใช่ใช่
ฮะเขาก็จะปลูกแบบตาม
เนี่ยแต่ฉ่ำเลยเห็นไหมครับเนี่ย
นี่ โห
ดูสีสิดูสี <chuckles>
มันแทบจะไม่ใช่มะกรูดแล้วนะฮะมันเหมือนแบบเป็นมะกรูดที่มีความผสมกับส้มนะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมแบบนี้ดูนะครับ อาจารย์แจ็คมันคือส้มนะ
<chuckles>
<laughs> มันเหมือน ส้มโอผสมส้มผสมมะกรูดนะฮะ กลิ่นก็คือมะกรูดจริงๆนะทุกคน อ่ะ หวาน
หวานไหม
อมเปรี้ยวหน่อยๆอร่อยฮะ
อ่า
รสชาติคล้ายกับส้มโอแต่กลิ่นมีความไปทางมะกรูดครับ คล้ายๆส้มโอเลยนะฮะ เดี๋ยวเราแกะเนื้อให้ดูนะครับทุกคน นี่ เนื้อข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้ฮะ เห็นไหมครับ
อืม
ที่ผมบอกว่าเนื้อจะคล้ายๆกับส้มโอ
ใช่
คล้ายส้มโอมาก แต่กลิ่นมะกรูดงงดีเหมือนกันนะมะกรูดหวานมะกรูดหวานจริงๆนะฮะ กิ่งพันธุ์ที่อาจารย์แจ็คได้มานี่ได้มาจากไหนอะฮะ
อันนี้ได้มาทางอัมพวาครับ ทางอัมพวาเลยก็ได้เป็นกิ่งตอนมาแต่ทีนี้เราก็มาทำการขยายเสียบยอดมันตอส้มโอก็ปลูกไว้แถวริมนาริมเขาเรียกว่าอะไรคะนาหน้าอย่างเงี้ยครับ
คะนา อ๋อนี่คือแสดงว่ามันเป็นพันไม้ดั้งเดิมเหรอฮะ
ใช่เป็นไม้โบราณของบ้านเรานะของประเทศไทยนะ
เชื่อแล้วว่าลุงแจ็คจริงนะครับผมคนยุคใหม่ผมไม่รู้จัก <laughs> โยน
โยน
ให้อาจารย์แจ็คดูแก่ลง
<laughs>
<laughs> อ๋อมันแสดงว่าคนโบราณนี้อาจจะรู้จัก
ใช่รู้จัก
แต่เด็กยุคใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นแล้ว
ใช่ ใช่
ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกนะ
น้อยน้อยมากเลยครับที่จะรู้จัก แล้วก็จะเถียงกันตลอดว่าเนี่ยคือส้มซ่าส้มจี๊ดอะไรเอ้ยอะไรนะ
ใช่ครับ
ส้มซ่าเนาะส้มซ่าที่เถียงกัน
ครับครับ คนเขาอาจจะเถียงกันได้ว่ามันไม่ใช่มะกรูดหวานหรอกคนมโนชื่อกันเอาเองนะฮะ
ใช่ ใช่มันจะมีความคล้ายแต่ก็ไม่คล้ายแต่อันนี้คือทรงมะกรูดนะครับมันทรงมะกรูดเลย
กลิ่นก็มะกรูดอันนี้คือกลิ่นมะกรูดเลยจริงๆนะฮะถ้าเราอยากปลูกนี่สามารถปลูกได้ทั่วไปเลยไหมฮะ
<chuckles> ปลูกได้ทั่วไปเลยเพราะว่าเนี่ยลักษณะมันก็ไม่ได้สมบูรณ์ไม่ได้อยู่ในร่มอะไรนะอันนี้คือปลูกแบบแดดร้อยเลย
ครับ
แต่ก็มีน้ำมีอะไรจากนาจากอะไรด้วยก็สามารถโตได้เชื่อว่าน่าจะโตได้ทุกพื้นที่ในบ้านเรานะ ใช่
แล้วถ้าคนสนใจปลูกในกิ่งพันธุ์นี้ราคาแรงไหมฮะ
ไม่แรงครับอันนี้ก็หลักร้อยหลักร้อย 300-400อะไรประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
เฮ้ย ไม้โบราณไม้แปลกแบบนี้ผมว่าน่าอนุรักษ์นะปลูกทิ้งๆไว้ครับใครมีพื้นที่เหลือๆนะเอาไว้ให้ลูกให้หลานมานั่งดูกันนะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ผมเชื่อว่าเด็กยุคใหม่นี่ไม่เคยเห็นแล้วก็ถ้ามาเห็นเนี่ยจะต้องร้องว้าวอ่ะเหมือนผมเลย
ใช่ ใช่ใช่
เพราะมันเป็นมะกรูดแต่ปอกเปลือกออกมาด้านในเป็นส้มแล้วกินเล่นได้แบบนี้นะฮะแปลกดี
ใช่ แล้วก็บอกไว้นิดนึงนะครับอันนี้เตือน เพื่อนๆทางโซเชียลทุกคนที่ชอบปลูกไม้พวกนี้นะครับ
ครับ แปลกๆ
ใช่พยายามอย่าเอาไม้ที่เพาะเม็ดนะครับเพราะว่าถ้าเพาะเม็ดเนี่ยมันสามารถกลายพันธุ์ได้แล้วมันก็จะอาจจะไม่เหมือนต้นพ่อต้นแม่เขาพยายาม ใช้ไม้ที่ตอนหรือจากเสียบยอดจากต้นแม่เขาแบบนี้มันจะได้พันธุ์แท้แล้วก็
ตอนกิ่ง ครับ
ถ้าจะให้ดีคือวิ่งไปที่สวนที่เขามีไปดูต้นพันธุ์ต้นแม่ของเขาก่อนว่าเขามีจริงไหมเพราะว่าอันนี้คือจากประสบการณ์ที่เจ็บมาก่อนไงครับจากเจ็บมาก่อนนะฮะ
ถูกอาจารย์จะ ถูกครับ <laughs> เจ็บมาเยอะ
ใช่ใช่คือบางทีเราไปเอา ซื้อจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือเนาะเราก็จะได้พันธุ์ที่ไม่แท้ปลูกมา3 ปี4 ปีอ้าวออกมาไม่ใช่อย่างเงี้ยใช่
โหเสียเวลา ผมเข้าใจอาจารย์แจ็ค
ใช่ใช่
ยุคนี้เป็นยุคออนไลน์
ใช่
แม้แต่ต้นไม้ก็เอามาขายในออนไลน์เยอะ
ใช่
ผมไม่ต้องอะไรล่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นโฆษณา
ใช่ ใช่
ต้นไม้สายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้
ใช่ใช่
เมล็ดพันธุ์นั้นพันธุ์นี้แล้วเราเอามาลองปลูก
ใช่ ใช่
สรุปเสียเวลาปลูกไป 4-5 ปีเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้
ใช่ ใช่เม็ดอะไรก็ไม่รู้ <chuckles>
ไม่ได้สายพันธุ์ดั้งเดิม นะฮะดังนั้นใครอยากได้ต้นไม้แปลกๆกิ่งพันธุ์ดีๆวิ่งเข้าสวนใกล้บ้าน
ใช่
ลองค้นหาข้อมูลดูก็ได้หรือนะฮะผมแนะนำเลย
ใช่
สวนลุงแจ็คอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก เพราะว่าจริง ๆ แล้วลุงแจ็คยังมีผลไม้แปลกๆ พันไม้โบราณหายากอีกเยอะมาก ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปลุยสวนลุงแจ็คนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าสวนลุงแจ็คมีอะไรบ้าง และได้ข่าวว่าที่สวนลุงแจ็คเนี่ยเขามีอาหาร มีเครื่องดื่มที่ทำจากผลไม้แปลกๆ แบบนี้อีกด้วย ใครอยากรอชมรอติดตามนะฮะ ดูคลิปหน้าได้เลย เดี๋ยวให้ลุงแจ็คพาไปกินนะ ได้ไหมครับลุงแจ็ค
ได้เลยครับ
มื้อนี้ขอวันนี้ขอฝากท้องหน่อย
ได้เลยครับ
ที่
<chuckles>
บางระกำนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าคลิปหน้าแม็กจะพาไปเจอต้นอะไรนะครับ เจอผลไม้อะไรอีกบ้าง รอติดตามชมคลิปหน้านะ คลิปนี้ลาไปด้วย มะกรูดหวานครับ ขอบคุณลุงแจ็คนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ